เอาละครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม เราก็ได้ซื้อเรือมาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วยูฮู เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะตกได้ปลาตัวใหญ่หรือไม่ ไปดูกันเลยครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่เรือของข้า ติด ไป เช้าแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปหาเกาะ เกาะอะไรที่เพื่อนพาไปเมื่อกี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปเกาะอันนี้ดีกว่าใกล้ๆ เกาะโบราณ อยู่เกาะวูด เกาะซัน เกาะซันสโตนเหรอ เดี๋ยวเราไปดูว่าเกาะนี้มีปลาอะไรบ้างบุ้ย มันแอบอยู่ข้างหลังนี่หว่า จะมีปลาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยแถวนี้ มาแล้ว เกาะนี้เดี๋ยวเราตะเวนดูก่อน เฮ้ยมีปลาอะไรด้วยเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราลองตกแถวนี้ดู เฮ้ย มืดอย่างไว ทุกคน น้ำมันตื้นหรือเปล่าครับตรงนี้ อุ้ยปลาอะไรอะ อุ้ย ปลาอะไรครับทุกคน ปลาไหลไฟฟ้าเหรอ เฮ้ย ก่อนนี้มีปลานี่ด้วยปลาไฟ ผมอยากไปตรงนี้แต่แป๊บนึง นี่นี่ไปเกาะไป ตรงนี้นิดนึง เผื่อน้ำทะเลมันมันตื้นกว่า มันลึกกว่าไม่ใช่มันตื้น นะฮะ ไปฮะ แล้วเราจะดูว่ามันจะมีปลาอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ยากจังอะ โอ้ย ปลาอะไรครับเนี่ย ปลา เบสหางยาว ปลาเบสหางยาวปลาอะไรครับเนี่ย เราได้ปลาตัวนี้นะฮะ ได้วิเศษ อืม เราไปที่ลึกๆดีกว่าทุกคน ตรงนี้มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ชื่อ ไปหาที่น้ำลึกๆ ไปฮะ ซึบ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ปลาอะไรครับผม เฮ้ย โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาหวาน ปลาหวาน ไม่ใช่ปลาวานนะฮะ ปลาหวาน เอา ไปฮะ เกาะนี้ปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคน ไปเราจะไปเกาะ คินดิฟก่อน เกาะนี้มีปลาน้อยมาก เกาะซันโตร มืดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์นะครับ แล้วเราก็จะได้ซื้อเรือ แล้วก็ซื้อ อ่า แท่นเบ็ดใหม่ เนี่ย อันนี้อะไรฮะเนี่ย แท่นขุดน้ำมัน ไปฮะ หาตกปลา ตอนกลางคืนไม่น้ำทะเลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ต้องเป็นแบบว่าตอนกลางวัน มาฮะ เกาะดีฟแกนดีฟนะฮะ ทุกคนรู้สึก แกนดีฟ นี่ไง อือหือ โอ้ยโอ้ย มีพายุนะครับทุกคน เดี๋ยวเราตกปลาเลยได้ไหม เฮ้ย เราจอดตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ไม่ใช่โดนดูดเข้าไปนะ ไปฮะ หาปลา เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรปลาอะไรทุกคน อุ้ย โอ้โหตัวใหญ่มาก ปลาเนี้ยขายได้ดีทุกคน ไปฮะ ตืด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  ขอตัวใหญ่ๆได้ไหม อุ้ย โอ้ยตัวเดิมอีกแล้ว อยากได้ตัวอื่นบ้างอะ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีอะไรเขียวๆ แต่เราจะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ จะโดนดูดลงไปไหมเนี่ย เฮ้ย ฟึบ ปลาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปขายปลาก่อนทุกคน เหมือนกระเป๋าเราเต็มอะ ถ้าต่อเรือ ช่างต่อเรือ โจรสลัดลึกลับ โอ้ตอนนี้มีพายุนะฮะ เออ แล้วเราจะขายปลาไงอะ เฮ้ย เช้าแล้ว เดี๋ยวทุกคนผมต้องไป ไปขายไอ้นี่ก่อนอะ เหมือนกระเป๋าผมเต็มอะทุกคน อืมอืมอืม ตรงไหนมีขายของบ้าง ตึ๊ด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  โอ้โหยังแหลกเลยทุกคน แกนดิฟ ต้องกลับไปขายของที่บ้านกัน อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนี้มีที่ขายของไหมฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปไกลนะฮะ เราขออยู่แบบว่าใกล้ๆ ก่อนนี้ที่เรามาเนี่ยหว่าใช่ไหม ไม่มีอ่ะทุกคน ชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้ง เราต้องโหต้องไก่ เหมือนเกาะซันโตนี่ไอ้ที่ขายของอยู่เลย แต่เราไปเกาะซันโต หาเก็บตังค์ซ่อมเรือนะฮะ เข้าไปข้างใน ไปฮะ เอามันไม่ใช่ฝั่งขึ้นนะครับทุกคน อุ้ย ขอระเบิดเหรอ ช่างต่อเรืออยู่นี่ เอ้า เราจะจมน้ำตายนะ เอาปลามาขายครับ ค้าอยู่นี่ ซึบ ฉันอยากขายคลังสินค้าของฉัน นี่ด้วย ช่างต่อเรือ หมื่นห้าพันห้านะ กระดานโตขึ้น เก็บตังค์ดีกว่า ไปฮะ ตอนนี้นะเราจะไปหาปลานะฮะ เราไปดูกันว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่หรือเปล่านะฮะ เพื่อนคนนี้ยังอยู่นะฮะ แสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไรดีแน่เลย โอ้โห เวลเจ็ดร้อย ต้องเขย่านะครับทุกคน เฮ้ย อือหือ อุ้ย โอ้โห ได้ปลาตัวใหญ่แล้ว เฮ้ย เราต้องเขย่าไปเลยฮะ เฮ้ย อืม เฮ้ย ได้อะไรอะ ลำแสงพายุ อ๋อ ต้องเวลสิบห้าขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะได้ ขายไอเทม โอ้โห ตัวแรกเราเจ็ดกิโลอ่ะทุกคน ตัวใหญ่เหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ห้ากิโลทุกคน นี่เจ็ดกิโล ห้ากิโล เฮ้ย ตกได้ดีจังเลย อื้อหือ ลำแสงอีกแล้ว สมบูรณ์แบบ อืม โหบ้านสั่นเลยทุกคน อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ปลาดำอ่ะ เออ เออ เฮ้ย เออ ขับชนเพื่อนเฉยเลย ไปฮะ ตอนนี้เราจะไป ขายของแล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ ไปดูกันว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะครับ มี ปลาเจ็ดกิโลนะครับ แล้วก็ได้มีห้ากิโลนะฮะ แล้วก็ได้พวกลำแสงมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันนะครับ ว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ ไปไป กลับไปที่แกนดิส บนอ่าวนี้น่าจะขายของได้นะฮะ จะได้ขึ้นไปขาย ไม่ต้องไปเกาะไก่ เกาะเมื่อกี้ก็ไม่มีที่ขาย ต้องไปเกาะที่มันเป็นแบบเกาะใหญ่ๆ แกนดิฟมันเหมือนเป็นเมืองหรือเปล่า เราต้องไปขายเกาะซันสโตน กระเป๋าเราใส่ได้แค่เก้าช่องเองนะครับทุกคน ใส่ได้น้อยมาก เพื่อนๆคนไหนแบบว่าถ้ารู้วิธีการเล่นหรือว่า เกาะไหนที่มีปลาที่แบบว่าขายได้ตังค์เยอะๆอะไรเงี้ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม จะได้เข้าจะได้ฝึกเล่นนะฮะ แล้วก็จะได้ เล่นแล้วก็อัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ไปครับ นี่ช่างต่อเรือเรา นี่ช่างต่อเรือที่ขายปลา นี่พวกใครเนี่ย ไปก่อน ชื่อ อืมพ่อค้า โอ้สามพันเจ็ด ได้เนี่ยขายได้ไหม เขาซื้อแต่ปลานะครับทุกคน ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวไว้มาตกปลา ให้ดูกันใหม่นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยตกได้ตัวใหญ่ สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเกาะไหน มีปลาตัวใหญ่ เกาะไหนที่ ผมยังไม่เคยไปนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย